เก็บชาจ้าเก็บชาพี่จะดูแลเราบอกเสือมาเดย1คนฮ่บ๊อบผาโอ้บ๊อบผาแล้วเฮพี่จะดูแาแม่เอ๋อบ๊อบผาจอมาเดยบ๊อบผายายคนนะคะมาเก็บทั้งหมดยี่สิบคนยีเชติ่บเบียงร้อยนอเราบอกเสื้อแต่แต่มาพังงาร ยี่สิบเอกระดอนเยอะสุดแล้วรอบนี้ทำมเยอะสุดแล้วฮะนี่เช็ดติ๋วจ้ะไม่ตายหรอกวันนี้รวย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 ตังแต่ไม่รวยคนรวยคนเนี่ยยี่สิบเอกดอนเนี่ยไม่รวยเลยเนี่ยรวยทั้งคนรวยทั้งชาติดหนี้คนอ่ะเออธรรมดาไม่เป็นไรไม่มีดอกเบี้ยติดหนี้คนอ่ะ ไม่ได้ติดหนี้ต ah ah ังก็ไม mm ่มีดอกเบี้ยติดหนี้คนไม่มีดอกเบี้ยติดอะไรก็ไม่มีดอกเพราะเราเป็นดอกอยู่แล้วดอกม่อมม่จะไป่ได้ชอบติดนถ้าขอจะกัดดอกเพราะฉันน่าย่แง่กัญชาเหมือเลยไรหอเล่าอยู่เรื่ยจิ้ลื้เก็บชาจ้าเก็บชา

ม่เชวอยาก้กใจเอ่ะอ้นอ่ะไมอ้อ่ะน่าจะเส้นันเปี่เนี่ยไปกินข้าวกันจ้าไปเติมพลังก่อนนะคะ

有海 <laughs> 啊，弄哈。我了，要弄 <music>

鸡翅烧椒，哈哈哈哈哈！好吃吗？嗯，鸡翅烧椒，好吃啊！我还没忘掉米酒，鸡翅烧啊，好吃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 ，

啊！hell，打招呼，没有关系，没有关系哇！哈喽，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 哈哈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  ở mấy xe cà tài xem ai con hín lỡ cà tài thì mua chơi về lấy chèo อลงเอาไว้เอานี่อาคายายสถานที่เช่นไม่ได้หรตลอดตลอดที่อาคาลนาะพู่าที่อาคาไตโฟอาไม่เชื่อส่วนเดียวกินชาจังกินชาแล้วบ่อในชอบหม่อมชิ้งกุ้งอะต้นชาก็สูงกว่าคนนะคะดูแต่ละต้น ดูบรรยากาศโดยรอบเดินขึ้นเขาเหนื่อยมากเหนื่อยนิดเดียวค่อเดินขึ้นไม่เหนื่อยเลยค่ะเหนื่อยนิดเดียวห้า 我就，多了，啊多了，那奶奶抬他就抬他走。嗯。要不要干？你没没包罗些？好嘛，莫急了，那包给你啊，这就在后面嘞。 พ็บอทมม่หมกไม่นชอเกิก็จนสิเดี่ยวมละมองไม่เห็นใครเลยต้องชาสูงเกินโหมาดีจังเลยถึงเวลาเด็กก็ได้กับ ไม่เห็นใครเลยจ้ามาเก็บทั้งหมด21คนก็คนก็อยู่ไหนหมดก็ไม่รู้นะค,ะคนก็เยอะแต่ว่ามองไม่เห็นใครเลยตไนรช้าสุาโอเอามาถึงแล้วกลับบ้านจ้ากลับบ้านกลับบ้านค่ะเก็บไม่หมดถึงเวลาก็กลับนะคะโอ้ยอย่าฉาหนอีมาเต้ นี่ชาวบ้านจะจีลาเดสุจยานาจ,าจะยังไม่ะูี่กินก็มีเก็บนะคะมีงานทำไม่ดีกว่าไม่มีงานให้ทำพรุ่งนี้ค่อยมาต่อให้หมดนะคะ Itu b a